เฮ้ยลืมเปลี่ยนด่านนี่
ด่าน ไอ้สัตว์เอ้ย
เอาด่านดิ
เล่นโคตรยากไอ้เหี้ย
นี่ใช่ไหมนี่มึงปะ
ไอ้เหี้ยตัวเดิมปะเนี่ย ตัวเดิมหัวชมพู
เอ้ยไม่ใช่นี่กูเอง
เอาเหรอ
ไอ้ฟันไม่โดน
มึงเหรอไม่ใช่ดิ
นี่กูถือคาตานะ เอามันไม่โดนวะ
มึงอยู่คนละฝั่งกูเหรอ
ใช่
มึงมาโดนมีดกูมาเดี๋ยวกูไปข้างบน
แม่งสุ่มเฉยเลย เฮ้ย เจ๊คาตานะ
โอ๊ย
เฮ้ย ข้างหลังข้างหลังข้างหลังมึงอะ
ไอ้ชิ้นนี่ก็เอาด้วยป่ะ
เอามัน
<laughs>
เอามันดิ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่ง มันดักอยู่ปะ
เฮ้ย ทำไร ทำไรเรา ทำไรเรา ทำอะไรเรา
เย็นแม่เย็นแม่
ทำอะไรเรา
โอ๊ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เกิด ใครอ่ะ
กู เฮ้ยไอ้เหี้ยมึง
เจอจอบเจอจอบ
เอามาจากไหนวะ
ซื้อมาครับ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเย้ย เว้ย ไอ้เหี้ยนี่แม่งอะไรของแม่งนักหนาเนี่ยไอ้สัตว์โลกเหรอวะ หมาไอ้สัตว์
ไม่รู้กูโดนลุมอยู่ กูโดนลุม